ตอน ถ้าจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่กราฟชีวิตของเธอพุ่งสูงที่สุดจูงใจในครั้งนี้ คือพระสวามีของเธอ เพราะทรงเข้าร่วมกิจกรรมคนในครอบครัวจะเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อถึงวาฮาน่า ก่อนจะบินมาที่อังกฤษแล้วถึงเสียงเจียวเพราะตั้งแต่มีหลานก็ทรงวางมือจากงานในความรับผิดชอบเกือบทั้งหมดเพื่อมาเล่นกับหลานก่อนเป็นเดือนๆเธอกับพระสวามีถึงได้บินตามไปหลังจากนั้นอย่างเหมือนท่านพ่อโอเคไหมครับ โอเคครับ ครับ เขายิ้มกว้างรับคำถามของภรรยาโอเคครับถ้าจะเอาจนตั้งทีมฟุตบอลได้ ขณะที่พี่ชายคนโตมีโรคประจำคิดถึงที่สุดเลยค่ะเธอก็ใหญ่ก็ยังทรงกุมมือเธอไว้